สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะฮะ Hardcore นะฮะ เดี๋ยวเราไปสร้างโลกกันเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะฮะ ไปกัน โอเคนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องปรับเป็น Hardcore แล้วก็ตั้งชื่ออะไรดี ผมคิดว่านะ ตั้งชื่อนิวนี่แหละ ผมไม่รู้จะตั้งอะไร โอเค กดสร้างไปเลย โอเคมาครับผม ก็โอเคอยู่นะ แมปเรามีป่า jungle ตรงนั้นนะฮะ โอเค มีหมู่บ้านใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านกันก่อนดีกว่านะ ผมว่าโอเค เดี๋ยวไปสำรวจกันก่อนดีกว่านะฮะ ไป อุ้ย หมู ว่าไงหมู มองหน้าทำไม อยากมีเรื่องเหรอ ฮะ เนี่ย เอาล่ะนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสำรวจกันหน่อยดีกว่า ในนี้มีอะไร เฮ้ย มีไม้ stick นะฮะ ก็กระดาษ แล้วก็ map อันนึงนะฮะ ไม่ค่อยมีของดีเลยนะ หมู่บ้านนี้มันจะมีบ้านนั้นให้ผมไหมอ่ะ ที่มันเป็นที่เขาให้อะไรนะเขาเรียกพวกอุปกรณ์อะ ไม่น่าจะมีนะฮะ ไม่รู้เดี๋ยวเราลองสำรวจดูกันก่อน ดูซิในนี้ซิ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราลองเดินไปก่อน เดินดู มีแมวด้วยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีปลานะฮะ เดี๋ยวเราเดินดูไปก่อนนะฮะ โอเค ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี มี iron golem ด้วย ไหนขอดูบ้านนี้ซิว่ามีอะไรไหม มีขนมปัง2ชิ้นนะฮะ แล้วก็กระดาษ โอเค ไม่มีของดีๆเลยฮะ ในนี้ดูดิ มีขนมปังแล้วก็ map เยอะมากเลยนี่ map กับกระดาษเยอะสุดๆเลย โอเค ดูบ้านนี้สิ โอ้ บ้านนี้ขนมปังเยอะมาก โอเค เก็บมาให้หมดเลย เราลองสำรวจดูกันก่อนแล้วกันนะ โอเค ไหนดูบ้านนี้สิ บ้านนี้มีเตียง เราโดเตียงมาก่อน โอเค ผมรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าเราโดพวกฟางอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปหาที่สร้างบ้านดีกว่านะฮะ โอเคนะครับผม จากที่เราโดของหมู่บ้านมา เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันก่อนดีกว่านะฮะ ตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันก่อนนะฮะ โอเค ตัดต้นไม้เสร็จแล้วเราก็มาทำโต๊ะ craft นะฮะ แล้วก็เราก็มา craft เป็น pickaxe นะฮะ เดี๋ยวเราไปขุดหินกันนะฮะ ขุดสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ขุดหินได้มาเยอะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราผมคิดว่าน่าจะได้ สร้างบ้านแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเราลองเดินดูไปก่อนนะฮะว่าเราจะสร้างตรงจุดไหนนะฮะ เดี๋ยวจุดไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนนะฮะ ดูกันหลายๆที่แล้วก็ อันไหนสวยที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเราเลือกอันนั้นแล้วกันโอ้ยมีเหมืองด้วยตรงนี้นะฮะ โอเคเลยนะฮะแถวนี้ ผมว่าผมอยากได้ตรงนี้ว่ะผมว่าตรงนี้แม่งสวยว่ะ เนี่ยตรงนี้บนเนินตรงนี้นี่ ผมว่าสวยนะตรงนี้เนี่ย โอเคอยู่นะผมว่านะทำต้นไม้คัสตอมตรงนี้เฮ้ยผมว่าอุ้ยได้เลยว่ะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อน เฮ้ยด้านหลังนี้ก็สวยนะ เออเอายังไงดี ผมคิดว่านะ ลองเดินดูแถวนี้ก่อน เผื่อว่าจะมีที่ดีๆกว่านี้นะฮะ เราลองเดินดูไปก่อนแล้วกันนะ จากที่ผมไปดูมานะฮะผมคิดว่าแถวนี้ตรงนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ทำตรงไหนดีอะด้านล่างนี้ด้านบนดี ผมคิดว่าด้านบนน่าจะดีกว่านะฮะน่าจะมองเห็นได้ดีกว่าโอเค ทางนั้นก็เราก็ วาง crafting table เราตรงนี้แล้วกันนะฮะวางของเราตรงนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องสร้างกล่องโอ้โหไม้ไม่มี งั้นเราสร้างขวานมาก่อนเดี๋ยวเราจะไปตัดต้นไม้นะฮะ เอาต้นนี้นะฮะต้นใหญ่ ปึ๊บผมลงมัดต้น ตัดบล็อกเดียวล้มทั้งต้นนะฮะ จะได้สะดวกในการ ทำอะไรนะฮะจะได้ไม่เปลืองเวลานะฮะ โอเคได้ไม้มาแล้ว แล้วก็มาแปรรูปนะฮะ ทำกล่องกัน โอเคเอามา2ใบพอจะมืดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเก็บของกัน ของแล้วก็เดี๋ยวเรานอน โอเค ชึบชึบชึบโอเคเอาเตียงมา วางปุ๊บกดนอนเอ้ายังไม่ได้ โอเครอก่อนนะฮะ เราตัดต้นไม้รอก่อน น่าจะได้แล้วแหละนะฮะลอง เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาครับ เป็นขนมปังกันก่อนนะฮะตอนนี้ขนมปังเราจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะคราฟเป็น ขวานแล้วก็โชเวลนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้เพื่อมาสร้าง ต้นไม้คัสตอมของเรานะฮะเดี๋ยวเราไปตัดกันฮะ โอเคนะเดี๋ยวจะตัดเป็นไม้โอ๊กนะฮะ ตัดเลยนี่ ตัดตัดตัดชึบ ตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องปลูกคืนด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีต้นไม้ ให้เราตัดเพิ่มนะ เดี๋ยวขี้เกียจไปหาไกลๆนะ เราปลูกไว้ก่อนดีกว่านะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราได้ไม้มามากพอสมควรแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาเหล็กกันต่อนะฮะ เพราะว่าเราจะเอามาทำเป็น ที่ตัดขนแกะนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาเหล็กก่อนนะฮะ โอเค ครับแกะก่อนไปเลย โอเค เราได้เหล็กมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกันดีกว่านะฮะ โอเคครับ เตาเผา วางชึบ เผาเหล็กนะฮะ เดี๋ยว ชึบชึบ โอเค ก็เราเอาไม้ไปสร้าง ลำต้นมันลำพลางๆเลยแล้วกันนะฮะ โอเค สร้างตรงนี้แหละนะ พื้นที่สวยดี โอเค ตอนนี้เราได้กิ่งมันแล้วนะฮะ ต่อไป เราทำรากมันกันต่อฮะ จัดไป โอเค ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนดีกว่านะครับ ชึบ เอ้ย ยังนอนไม่ได้ งั้นเราทำกรรไกรรอเลยละกัน โอเค ชึบ เก็บไว้ก่อน ปึ๊บ โอเค นอน โอเค โอเค ตัดใบไม้ โอเค เรามาเริ่มใส่ใบไม้กันดีกว่านะฮะ จะได้ให้ดู ดีขึ้นมานะฮะ โอเค เดี๋ยวไปใส่กันนะฮะ ไป เกิดเรื่องแล้วครับทุกคน ดูนี่ครับ ผมเผลอไปทุบ ไม้นะฮะ โอ้โห โง่จริงๆเลย โอเค เรามาสร้างใหม่กันดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ก็ลืมๆกันไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาสร้างอันใหม่ฮะ โอเค เดี๋ยวเตรียมของก่อน ผมจะใช้เป็น รั้วนะฮะ แทนเป็นทำเป็นกิ่งไม้นะฮะ โอเค ครับรั้วกันก่อน โอเค ได้รั้วมาแล้ว ผมว่าไม่น่าพอครับอีกนิดนึงแล้วกัน ชึบ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันใหม่ฮะ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต่อไปเรามาทำรากกันต่อครับผม โอเค ชืบชืบชืบ ปึ๊บโอเค ชืบ ชืบโอเค ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะโอเคต่อไปเรา มาทำทางเดินกันต่อนะฮะ ด้วยพลั่วนะฮะโอเค เดี๋ยวเคลียร์กันก่อนปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้นไม้คัสตอมของเรานะฮะโอเค เดี๋ยวแปะไฟให้หน่อย โอเคเพิ่มความสว่าง โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย